E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
ขออนุญาตบอกชื่อเพลงกันสักนิดนึงของชั่วโมงที่สองซึ่งคุณผู้ฟังก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะคะกำลัง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเปิด playlist ปามี่ขอบถูกใจอ่ะส่วนใครที่ขอจอมยุทธเพราะว่าชั่วโมงที่แล้วเราพูดกันเรื่องของหนังจีนถูกไหมคะหนังจีนกำลังภายในอยากฟังจอมยุทธเลยอ่ะได้ไปก่อนหน้านั้นกลัวเธอเหงาปล่อยให้เวลาแล้วเราก็เริ่มต้นชั่วโมงที่สองของเรากับพิจารณามัสเกเทียนะคะอันดับที่สิบสำหรับ Playlist of the Week ค่ะ ขอบคุณข้อความที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของจอมยุทธมากับเราเมื่อต้นชั่วโมงที่แล้วว่าคุณเคยมีความประทับใจอะไรกับ ละครใช่ไหมเกี่ยวกับมันก็เป็นเขาเรียกละครอยู่ดีนะพี่กง
ใช่ครับ
มันคือละครกำลังภายในแบบแบบของเขาใช่ไหมมันเป็นขนบของเขาป่ะซึ่งคุณผู้ฟังของเราอ่ะพอพูดชื่อหนึ่งมา
อืม
อ้อมนึกไม่ออกคืออ้อมนึกชื่อออกแล้วพูดเรื่องหนังจีนนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
สำหรับใครที่โตมากับหนังจีนจะเข้าใจกัน เตียบอกกี้อ่ะ
อือฮึ
เคยได้ยินแต่นึกตัวเรื่องไม่ออกว่าเตียบอกกี้อ่ะทำอะไรถูกไหมถ้าเราพูดถึงเซียวเหล่งนึ่งเราจะนึกได้ว่าเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยเป็นอาจารย์ของ
อืม
เอ่อก๋วยเจ๋ง
อือฮึ
เอ้ยไม่ใช่ก๋วยเจ๋งเอี้ยก้วย
อืม
ถูกป่ะที่สวยๆและอยู่ในถ้ำอ่ะ ถูกไหมแต่จริงๆอาจารย์อ่ะโตมากแล้วแต่ยังคงสวยอยู่ถูกป่ะเอี้ยก้วยเป็นลูกใคร
อือฮึ
ก๋วยเจ๋ง ไม่
ไม่เจ๋งเหรอ?
ไม่ใช่เอี้ยก้วยไม่ใช่ลูกก๋วยเจ๋ง เป็นลูกของใครไม่รู้แต่เป็น เอามาก๋วยเจ๋งเอามาเลี้ยงไม่ใช่เหรอเอี้ยคังเป็นลูกเอี้ยคัง
ลูกใครไม่รู้ <chuckles>
เอี้ยก้วยเป็นลูกเอี้ยคังเนี่ย ทำไมเลือกอย่างเงี้ยจำได้
ลูกจุยก๊วย
<laughs> จุยกล้วยนั่นเป็นอาหารชนิดหนึ่ง
อ๋อขอโทษครับ
<laughs> จุยกล้วยนั่นเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่จะมีลักษณะคล้ายๆขนมไทยแบบหนึ่งใช่ป่ะขนมน้ำดอกไม้
อืม
ที่เป็นหลุมๆอ่ะ
ใช่ จะมีไส้ <chuckles> อืม
จะมีแต่เนี้ยเขาเรียกจุยแต่ว่าถ้าน้ำดอกไม้แบบไทยเนี่ยจะเป็นสีชมพู
อืม
สีเขียวสีฟ้าอะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นจุยกล้วยจะเป็นสีขาว
อืม ใช่
แล้วก็มีน้ำเยิ้มๆ
อืม
แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะที่เป็นเส้นๆเอ๋เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ใช่กิมชายเขาเรียกอะไรนะไชโป๊อย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> อือ ๆ
ใช่ป่ะ
อือฮึ
แล้วก็พริกพริกน้ำส้ม
อืม
เนี่ยจากเอี้ยกล้วย <laughs> ไปเป็นจุยกล้วย
<chuckles> กลายเป็นจุยก๊วย <laughs>
ทำไมเนี่ยเราเนี่ยดูคุยสมองเละเทะกันมากเลยขอบคุณคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมานะคะก็ได้ได้เห็นหลากหลายเรื่องอะนะคะที่ คุณผู้ฟังส่งมาอย่างที่บอกแหละอ่ะมังกรหยกหรืออะไรเมื่อกี้ที่คุยกันนะนะมันคือการรำลึกความหลังคุณผู้ฟัง ถามว่าทำไมเราถึงชอบคุยเรื่องความหลังเราแก่เหรอบางคนพูดว่า เนี่ยคนแก่ทั้งนั้นแหละที่จะคุยเรื่องความหลังไม่จำเป็นตอนที่เราเด็กอ่ะเราก็คุยเรื่องของวันก่อน
อืม ใช่
เรื่องของวันก่อนถ้ามันเป็นความหลังขนาดนั้นจริงอ่ะถ้าเรามีความประทับใจอะไรมันก็ไม่ผิดป่ะ และไม่น่าเชื่อนะคะที่คุณผู้ฟังส่งข้อความมาส่วนใหญ่ ทำไมชอบมังกรหยกกันเหรอจะมีตัวละครอยู่แถวๆเนี้ยเอี้ยก้วยเซียวเหล่งนึ่ง
ผมว่ามัง มังกรหยกถูกสร้างบ่อย
อ่า
อืม ถูกซักบ่อยมากทุกยุคเลย
มันมีหลายเวอร์ชั่นใช่ไหม
ใช่หลายเวอร์ชัน
แต่เอาไม่รู้เวอร์ชั่นไหนทำให้คุณผู้ฟังของเราบอกว่า หนังจีนมาพร้อมกับคำคมครับน้ำบ่อไม่ยุ่งน้ำคลองอันนี้อ้อมไม่ get มันต้องเป็นอีกวิธีพากย์หนึ่งป่ะหรืออะไรอะน้ำบ่อไม่ยุ่งน้ำคลองหรือไม่เกลือกกลั้วอย่างเงี้ยเหรอเราจะไม่เกลือกกลั้วไปได้กับกับสิ่งที่ไม่ดีอย่างนั้นน่ะเหรอ
อะไรอย่างงั้นมั้ง
หรือเปล่าอ่ะคุณผู้ฟังส่งมาวัดเซาหลินอ่ะได้ทางเราไม่ติด
อือ
<laughs> วัดเซาหลินก็จริงใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคะก็แต่ก็คุยกันว่าจริงๆแล้วเวลาเราดูละครของเขาที่เป็นท่องยุทธภพอะแล้วก็มีการต่อสู้กำลังภายในเราชอบอะไรเราชอบเส้นเรื่องของเขาหรือเราชอบวิทยายุทธที่เขามี อ่ะเราชอบอะไร
ไม่ ถ้าตอนเด็กอะเราดู เพราะมันมีอะไรแบบว่า มีวิทยายุทธ มีกระบี่
ใช่ป่ะ
มีดาบวงพระจันทร์มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเราชอบวิทยายุทธแล้วเราก็รู้สึกว่ามันฝึกได้
ใช่ อือฮึ
แล้วแล้วก็เคยหลงเชื่อกระโดดข้ามโซฟาที่บ้านเลือดอาบปาก
อือฮึ
<laughs> นี่ก็เคยเลือดอาบปากมาแล้วเพราะว่ากระโดดข้ามวิทยายุทธของเราคือแค่ข้ามโซฟา
อือฮึ
เลือดออกแพร่ปากเบิ่นกันเลยทีเดียวนะแต่ถามว่ามันตรงกับความเป็นไทยที่มีความใกล้เคียงกันคืออะไรเราอาจจะไม่ได้มีจอมยุทธที่แบบเหาะเหินเดินอากาศแบบนั้นแล้วก็วิทยายุทธแบบนั้นแต่เรามีขวานฟ้าหน้าดำ
อืม ใช่ครับ
แล้วเรามีใครอีก
เรามีเกราะเพชรเจ็ดสี
อ่าแล้วเราก็มีที่เป็นตีคาถาจักสัง
อา ใช่
สี่ยอดกุมาร
สี่ยอดกุมาร
แล้วก็มีคู่ใจเป็นน้าผี
เออ นะผี <chuckles>
เออใช่ไหม และวิชาอาคมของเราก็มีเงาะป่า
ใช่
ใช่ไหม
ถูก
เงาะเงาะเงาะที่แปลงร่างสังทองใช่ไหมก็คือเรียกน้ำเรียก
สังทอง อืม เรียกเนื้อเรียกปลา
ได้เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
อันนี้จะถือเป็นวิทยายุทธไหม
ใช่นะ ก็ถือเป็น ค เขา เขามีคาถาอาคมของเขา อืม
ใช่ไหม
ใช่
คือจริงๆแล้วอะถ้าเอาสองกลุ่มนี้มาเจอกันใครจะชนะเราอาจจะขึ้นเขายากกว่า
แต่เราเหาะได้นะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ
เราดำดิน
อา ดำดินได้
ของเราดำดิน
อืม
ของเขาอะต้องกระโดดจ้ำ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 แล้วก็ต้องใช้วิทยายุทธแล้วก็ดันไปฟริ้วก็ต้องแล้วก็ต้องสลับขาใช่ป่ะก็ต้องแบบขาเนี่ยต้องเตะอากาศ
ใช่ ๆ ใช่ครับ ใช่ๆอืม <chuckles>
หรือไปอยู่บนยอดไผ่ ฟิวฟิวแต่ของเราเนี่ยของเราดูเหมือนจะดำดิน
อือฮึ เหมือนวิ่ง <chuckles> ใช่
ถูกไหมแล้วเอะอะก็คุยกับกระดูก
อืม
หรือว่าคุยกับกุมารอ่ะคิดว่าใครชนะคุณผู้ฟังคิดว่าถ้าจอมยุทธอะมาเจอกับแก๊งสี่ยอดกุมารใครชนะ
<chuckles> โอ้โฮ
เอาดิคุณคิดว่าใครชนะอ่าลิทมิสั้นมาเว้ย
ของเรามีตรีคทาจักรสังเลยนะ
ใช่เราแยกตัวได้แล้วถ้าคุณจำถึงจริงๆแล้วเห็นป่ะในขณะที่มีฝั่งอเมริกาฮอลลีวูด
<chuckles> อืม อืม
เขามีอเวนเจอร์
จะมี Avenger
ใช่ไหมตีคาถาจักรสังใช่ไหม
อือฮึ
สู้ได้ไหมคุณว่าเรามีสี่คนแล้วสู้ได้ไหมล่ะ
โอ้ ยากนะ
เห็นป่ะล่ะ
อืม <chuckles>
บ้านเราไม่ใช่ไม่มีอเวนเจอร์
อืม
แต่มันมีเวอร์ชั่นเราไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะเรา แต่พระรถเมลีไม่น่าเกี่ยว
<chuckles>
พระรถเมลีไม่น่าสู้ได้ไหม
ไม่น่าเกี่ยว
พระรถเมลีหนียักษ์
ใช่
ใช่ไหมนั่นนางสิบสองหรือเปล่า
อืม นาง สิบสอง อือฮึ
อ่ะมีเอาผ้ามาคลุมตัวแล้วก็เอาตุ้มหูยาวๆของแม่มาทำปิ่นปักผม อ๋ออันนั้นอยากเป็นนางเอกอะเนาะ
<chuckles> อือฮึ
วิทยายุทธปีนต้นไม้
อือ
เออมันต้องมีใช่ป่ะของมันต้องเล่นแบบนั้นนะคะกระบี่ไร้เทียมทานซึ่งในปัจจุบันคนที่แบบว่ารุ่นที่โตมาหน่อยหนึ่งก็จะบอกว่าอ่ะดูเจ้าองค์หญิงกำมะลอ
อืม
ช่วงหนึ่งก็ดังมากนะ
ใช่ ดังมากจริง ๆ
องค์หญิงกำมะลอนี่ดังมากคุณผู้ฟังจำละครอะไรของรุ่นตัวเองได้บ้างที่ดังแบบถ้าจะพูดว่าเราโตมากับเรื่องเนี้ย
อือฮึ
เราโตมากับเรื่องอะไร
ผมอะโตมากับพวกกระบี่ไร้เทียมทานชอลิ้วเฮียง
ถ้าให้เลือกเรื่องเดียว
โอ้ผมชอบชอลิ้วเฮียงมาก
ถ้า ชอลิเพียงช่องเจ็ดปะ
ช ไม่แน่ใจว่าช่อง เจ็ด หรือช่อง สาม
ที่ดาบเป็นอันนั้นปะ
ชอลิ้วเฮียงเขาจะมีแบบว่า ที่เขาจะหายใจทางผิวหนังอะ
คุยตายนั่นนั่นปลาละ
จริง ๆ เขาจะหายใจทางผิวหนัง เวลาเขาโดนพิษ คนอื่นตายเขาไม่ตาย เพราะว่าเขาหายใจทางผิวหนัง
ชอลิเพียงเป็นเกิดกลับชาติมาเกิดจากปลาเหรอ
งงมากเหมือนกัน
หรือเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
แล้วเขาจะมีผู้หญิงล้อมรอบตัวเยอะ ๆ เจ้าเสน่ห์
อ่า
ชอลิ้วเฮียง
อ่า
แต่แต่อันนี้เป็น เป็นตรงกันของพระเอกจีน คือเจ้าเสน่ห์
อ่าใช่
อืม จะมีผู้หญิงรุมล้อม อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนนางเอกก็จะซนๆหน่อย
ใช่ ซน ๆ แก่นเซี้ยวฉลาดอืม
อ่าใช่ไหมแต่บางคนก็จะเรียบร้อยหวานไปเลยก็ก็มีอยู่สองแนวหลักๆสวยหวานไปเลยกับแก่นๆที่แบบอ่ามีเสน่ห์ดึงดูดแล้วก็จะมีพวกคนไม่ดีเป็นสนมส่วนหนึ่งที่จะอิจฉา
อืม ใช่ ๆ ใช่ อืม ๆ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อิจฉาเหลือเกินวางยาพิษ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะคุณผู้ฟังบางทีการที่เราคุยเรื่องนี้บางทีมันก็ออกจากเรื่องเครียดๆบ้างนะเพราะหลายๆเรื่องที่เราจะบันเทิงกันบางทีมันก็เครียดอ่ะบางคนจะดูบอลให้บันเทิงยังเครียดอยู่เลย
อือฮึ <chuckles>
ยังไม่รู้จะได้ดูช่องไหนไม่ช่องไหนเลยนะคะแต่เอาเป็นว่าใครที่อยากฟังเพลงที่เป็นเพลงธีมของฟุตบอลโลกปีนี้เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้อ่าพี่โปรดิวของเราใช่ไหมคะพี่เล็กนะ
ใช่ งง ครับ
บอกแล้วว่าอันนี้เปิดส่งมาแล้วเปิดได้เลยนิกกี้มินาชใช่ไหม
อืม ครับ
คุณดูคู่เมื่อคืนนะเป็นไงเขาถ่ายทอดเป็นไง
อืม ผมว่า คือเมื่อคืนเป็นเจ้าภาพ ใช่ไหมครับอืม
อืม
เจ้าภาพมาเปิดสนาม คือคนน่ะคาดหวัง เพราะเจ้าภาพเพิ่งได้แชมป์เอเชียมา
อ่า
อ่า แล้วเขาเตรียมทีมอย่างดีมาก
ค่ะ
แต่พอ พอเอาจริง ๆ ผมว่านักเตะเขามีอาการตื่นสนาม
อ๋อเหรอ
อืม
ทำไม
จากที่น่าจะพอจะสู้ได้กลายเป็นบอลขาดอะ
อ๋อเหรอ
คือคือเขาแพ้แค่ สองศูนย์ นะ เพียงแต่ว่า
ส่งต่อไม่ดี
เขา ม อ่าส
ง่วง
จำ ส สถิติการยิงเข้ากรอบของเขาคือ ศูนย์
อ๋อตายแล้ว
เพราะนั้นมันเหมือนกับบอลที่
มันไปไม่ถึง
บอลสู้กันไม่ได้อืม
อืม แล้วจะทำให้เขาตกรอบไหม
มีสิทธิ์มีโอกาส ถ้าแพ้นัดแรกก็มีโอกาสสูงที่จะตกรอบใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้าถ้านัดแรกยังไปไม่ถึงอ่ะ
อืม
สะสมคะแนนมัน
ใช่
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คู่ที่น่าสนใจตอนนี้ประเทศอะไรบ้างคุณ
วันนี้ คืนนี้ อังกฤษขวัญใจชาวไทย
อ่าฮะ
จะพบกับอิหร่าน
น่าสนใจไหม
ใช่ น่าสนใจ เพราะอิหร่านไม่ใช่ทีม
เล็ก
อิหร่านเข้าบอลโลกหลายปีติดกันนะครับ อืม
ๆอ่าเพราะฉะนั้นกี่ทุ่มฮะ
อ่า สามทุ่ม
สามทุ่มเหรอ
ใช่สองทุ่มหรือสามทุ่มนี่แหละอังกฤษอืมแล้วก็จะมีคู่ห้าทุ่มเป็นฮอลแลนด์กับ
อ่ะ
อ่า ลืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยหา
ใช่ครับ
แต่พี่ควงคำนี้อ่านว่าอะไรอะหน่องเคย เห็น
น้องเคยเห็นฉันเปล่าเหรอ
คืออะไรอ่ะ น้องเคยเห็นใช่อ๋อพูดภาษาจีนแต่พูดให้ออกเป็นโทนจีนเหรอ
ภาษาจีนภาษาจีน อืม
ปะโท นึกว่าชื่อจอมยุทธที่ไหน
E F M Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต และ for you too สวยเพื่อคุณ for me and for you too.
และคู่นี้ใครที่รอนะคะ มาเร็วมากค่ะ แจมฟิล์มจากละครเรื่องคุณชาย เราเพิ่งเปิดเพลงไปเมื่อสักครู่นี้ ไม่รู้ว่าศุกร์นี้จะเป็นยังไง เชื่อว่าคนคงรอ เพราะวันก่อนก็ห้างแตกไปรอบหนึ่งนะคะสำหรับคู่จิ้นคู่นี้ค่ะ ติดตามกันนะคะ วันศุกร์นี้กับ อี เอฟ เอ็ม Fandom Live ค่ะ สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต แอดไลน์เลย at ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan for you too Cosmetic สวยเพื่อคุณ for me and for you too ค่ะ
E F M Fandom Live.